ผมเองเนี่ยเห็นมาหนึ่งเดือนแล้ว ถ้าเกิดผม ไม่แชร์ต่อ ผมก็ถือว่าผมก็ปล่อยผ่านเมินเฉยเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็อยากให้ทุกทุกคนเลยเนี่ย ช่วยกันสอดส่องนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ทุกจุด ทั่วประเทศอยู่แล้ว พวงมาลัยนะครับ มันมีทุกวันนะ โทรไปแล้วนะครับ ก็มีเด็กขายพวงมาลัยก็ไม่ได้มาจัดการอะไรนะครับ มันปลอดภัยหรือเปล่า เหมาะสมหรือเปล่า พวกเราเมินเฉยอะไรกันหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ คงต้องคิดกันใหม่นะครับ ฝาก ให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปทบทวน ก็คือเห็นเด็กเนี่ยมันอันตรายไง
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยรถยนต์เนี่ยเขาขับมาเร็วเขาไม่เห็นเด็กหรอก
ครับ
แล้วจังหวะที่มันจะเลี้ยวเข้าซอยอ่ะเขาก็ต้องชิดขวานะ เด็กก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีอ่ะ
พี่มาขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
นี่เป็นลูกแท้ๆหรือเป็นอะไรครับ
เป็นลูกสาวเลยค่ะเป็นลูกสาว
มีทั้งหมดกี่คนนะครับ
มีทั้งหมดหกคนค่ะ คือหนูก็แบบว่า ยังไงอะ ลำบากอะหนูไม่มีแฟนด้วยแล้วหนูหาเลี้ยงคนเดียวไงพี่
ครับ
ก็ช่วยกันอ่ะ แล้วนี่หนูก็แบบ ช่วยกันแบบให้ลูกสาวเดินขายมั่งเพราะว่ามีลูกสาวอีกคนนึงก็เรียนมหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ก็ต้องช่วยกัน
แล้วเด็กนี่ไม่ได้เรียนหนังสือเหรอครับ
คือโรงเรียนเขายังไม่เปิดค่ะเป็นช่วงปิดเทอม ตอนเนี้ยค่ะก็คือแบบว่าเรียนออนไลน์
ครับ
แต่ว่า คือแบบ ที่บ้านก็แบบว่าแบบ ยากจนไงคะคือแบบก็แบบ
ครับ
ช่วยกันแบบหาเงินแบบ เลี้ยงลูกเนี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อนี่ก็กินนมนู่นก็กินนม นมกันหมดเลย ตอนเนี้ย
แล้วเด็กพี่เป็นห่ว อันตรายครับ เดินถนนถนน
ถามว่ากลัวมันกลัวอันตรายไหมก็ คือเราก็กลัวแต่เราก็บอกว่าให้ลูกอะอยู่บริเวณแบบ
ครับ
ช่วงเนี้ยค่ะ คือไม่ให้ออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย แต่ถ้าวันไหนเราก็แบบ หนูทำพวงมาลัยอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูก็แบบ ก็เดี๋ยวจะให้ลูกเดินไปก่อน ก็เดี๋ยวพอหนูทำเสร็จอย่างเงี้ยหนูก็จะช่วยลูกเดิน
ภาพมันออกไปอย่างเงี้ยมันดูไม่ดีพี่รู้ไหมเนี่ย
ถามว่ามันไม่ดี หนูก็รู้พี่มันไม่ดีแต่
ครับ
เมื่อวานเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันมันเกินไปแล้ว แล้วเห็นเป็นเด็กชุดใส่ชุดนักเรียนด้วย เด็กใส่ชุดนักเรียนประถมมาเดินขายพวงมาลัยตอนเก้าโมงเช้าเนี่ย ในวันปกติมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ก็เลยตัดสินใจเอาคลิปเนี่ยไปแชร์ในในโซเชียล ก็ ก็ประมาณนี้